สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันเสาร์นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับของพี่น้องหลายๆคนนะครับ หลายๆคนก็ยังไม่หยุดครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มีภารกิจก็ทำต่อไป นี้วันเสาร์พาพี่น้องมาส่อง พระสมเด็จสักสององค์ครับ ถือว่าเป็น พระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ถึงได้ นำมาให้พี่น้องได้ชมกัน นะฮะเดี๋ยวรอ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆของเราเข้ามานะฮะมาร่วมส่องร่วมเสวนาร่วมเรียนรู้ต่อจิ๊กซอว์กันนะครับนี่ครับก็สององค์ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่กดสองครั้งนะฮะคล้ายๆปั๊มซ้ำนะฮะจะเอามาให้ชม แล้วก็มวลสารเด่นชัดมากองค์นี้นะครับเด่นชัดมากๆเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวคุยกันรายละเอียดนะครับ มวลสารนี่โอ้โหเม็ดเคืองเลยนะฮะ นี่ครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เม็ดเคืองเลยนะฮะก็จะทำให้เราเข้าใจมวลสารมากขึ้นนะถ้าเราเจอมวลสารอย่างนี้นะครับ6ท่านแล้วกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยนะครับอยู่ชมอยู่จุดใดของประเทศไทยในไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศครับ นะฮะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันความรู้ดีๆซึ่งกันและกันนะครับ <coughs> เราจะได้มี จิ๊กซอว์ในการที่จะศึกษาพระสมเด็จมากขึ้นครับผม นี่ฮะเปิดใจให้กว้างเรียนรู้นะครับเราจะได้มุมมองอะไรดีๆมากมายเลยพี่น้องครับ นี่ครับ องค์นี้ก็ยิ่งน่าสนใจน่าศึกษาอย่างยิ่งเพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะฮะ บางครั้งสมัยก่อนเราเข้าใจว่าพิมพ์เส้นด้ายนี่จะมีแต่วัดบางขุนพรหมนะเป็นพิมพ์ของวัดบางขุนพรหมนะเอาแล้วครับมาเจอ วัดระฆังเนื้อวัดระฆังพิมพ์วัดระฆังครับเป็นไงครับโอ้โหอึ้งเลยอึ้งเลยครับอาจารย์ใหม่ๆอาจารย์นั้นก็อึ้งเลยแต่ศึกษาไปศึกษาไปถึงรู้ว่าอ๋อ แล้ววันนี้พี่น้องก็จะถึงบางอ้อนะครับถึงอ๋อเหมือนอาจารย์นันนะครับ หลังจากเราพูดคุยกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันสักครู่เข้ามา6ท่านแล้วนะครับ อันนี้เนื้อหาวัดระฆังชัดเจนเห็นไหมครับองค์นี้ ชัดเจนเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงกล้องด้วยศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันลงกล้องไปด้วยครับ ท่านสมศักดิ์ส วังจันทร์ใช่ไหมครับชมจากที่ไหนครับท่านแจ๊ส123สวัสดีครับชมจากที่ไหนครับชมจากที่ไหน เนี่ยอาจารย์อยู่หนองบัวลำพูวันนี้ไป อะไรนะ ไปถวาย ไม่ใช่ไปทำโรงทาน ก็ไม่เชิงโรงทานหรอกเนาะเอาไป น้ำเต้าหู้1,000 ถุงนะฮะแล้วก็ปลาท่องโกนะฮะ10 ถุงชลบุรีโอ้กราบขอบพระคุณครับชลบุรีครับ เอาไปทำบุญพเวทนะครับไปแจกคนที่มาทำบุญนะฮะมีความสุขดีนะครับมีความสุขดี อย่างที่บอกไปนะครับพี่น้อง การสร้างทานบารมีนะครับเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราทำได้นะครับเพราะว่า อย่างน้อยนะครับก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวเรา100ท่านแล้วโอ้โห happy ครับ happy วันนี้นะครับ ก็จะมี2องค์นะครับวันนี้องค์นี้อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นองค์มวลสารที่ว่า ค่อนข้างเด่นชัดมากนะครับมวลสารค่อนข้างเด่นชัดมาก นะครับ112กับขอบพระคุณครับ <coughs> ครับขอบพระคุณนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ต่อจิ๊กซอว์เรื่องความรู้พระสมเด็จนะครับ ต่อจิ๊กซอว์นะครับพี่น้อง ไม่ต้องสิ้นสุดที่จารย์นันแต่ว่าเป็น จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่จารย์นันนะครับแล้วพี่น้องก็เอาไปต่อยอดนะครับเพราะว่า ศึกษาพระเครื่องมีแต่ดีนะฮะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับมีความรู้แล้วโอ้โหเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ แล้วจับพระตรงไหนก็ได้ครับหยิบจับตรงไหนก็ได้ถ้าเรามีความรู้จริงไหมครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวว่าอนาคตนะครับจะไม่มีคนเช่าหาบูชาเพราะว่าตลาด พระเครื่อง ได้ขยายไปสู่ต่างประเทศแล้วไปสู่ประเทศจีนแล้วไปที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไปสู่ยุโรปอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตคนที่มีความรู้ก็จะ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับแต่คนไม่มีความรู้ความรู้ก็เรียนทันกันได้ครับเรียนทันกันหมดครับเรียนทันกันหมด เอาละครับ100กว่าท่านแล้วก็ถือว่าโอเคเนาะเราไปเริ่มเลยเราเริ่มที่องค์นี้นะครับเริ่มที่องค์นี้ดีกว่า องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ กดพิมพ์ซ้ำ2ครั้งถ้าเป็นเหรียญก็จะเรียกว่าปั๊มซ้ำเห็นไหมครับนี่คือขอบที่กดซ้ำ2ครั้งพี่น้องเห็นไหมขอบที่ปั๊มซ้ำนะฮะเดี๋ยวค่อยลงกล้องครับผมขอบที่ปั๊มซ้ำเนาะนี่ครับ แล้วก็เป็นบล็อกแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนนี่ครับ บล็อกแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนกรอบกระจกนะครับจะมากลืนหายประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นพระที่ พิมพ์ใหญ่ที่มีเม็ดมวลสารเนี่ยเม็ดโตๆให้เราได้ศึกษาดังชัดเจนเลยนะฮะเม็ดโตๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันเลยดีกว่าเนาะลงกล้องให้พี่น้องได้เห็นไปด้วยศึกษาไปด้วยนะฮะศึกษาไปด้วยนะครับ เด่นมากในเรื่องของมวลสารตรงนี้นี่ครับเห็นไหมครับ นี่คำว่าปั๊มซ้ำเห็นไหมครับเนี่ยขอบซ้ำเห็นไหมครับ ขอบเส้นซุ้มเนี่ยซ้ำเห็นไหม อันนี้คือกด2ครั้งแน่นอน 1,000,000% เลยกด2ครั้งเห็นไหมครับปั๊มซ้ำขอบซ้ำเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ ขอชมชัดๆครับนี่ครับ จากนั้นก็พยายามนิ่งมือไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะพี่น้องที่เคารพต้องขออภัยด้วยบางทีนี่ฮะ นี่ครับมือไม่นิ่งเท่าไหร่นี่ครับขอบซ้ำนี่คือปั๊มซ้ำเหมือนกับว่าเรามีพระองค์เดียวใน2องค์นะ เหมือนกับว่าเรามีพระเนี่ยองค์หนึ่งใน2องค์เลยค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นยากและก็น้อยมากนะครับพระแบบนี้เห็นไหมครับขอบก็จะเป็นขอบนี่ไหมฮะ ขอบปกติจะมีแค่2นี่มี3แสดงว่าเป็นการกดซ้ำนะฮะกดซ้ำ ถือว่าเป็นบุญบารมีนะครับที่ได้มีโอกาสได้ครอบครอง นะครับแล้วก็มวลสารก็ยังเม็ดเคืองเห็นไหมครับ เม็ดซุ้มกอนี้นะครับค่อนข้างที่จะสีนะครับไม่ได้แดงแป๊ดไม่ได้ส้มแป๊ดนะครับสีออกเป็นซุ้มกอที่ เห็นสภาพแบบนี้เห็นถึงความเก่านะเห็นไหมครับเม็ดซุ้มกอเม็ดเคืองตรงบริเวณ ข้างแก้มข้างคอของท่านนี้เห็นไหมครับ เม็ดผงพุทธคุณครับโอ้โหแล้วอยู่บนแบบเห็นชัดๆอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ เม็ดผงพุทธคุณนั้นจะ สีของท่านโดยแท้แล้วจะเป็นขาวอมเหลืองขาวหม่นๆนะครับนี่ครับ ชัดแจ๋วนะครับแล้วก็เด่นชัดมากนะครับนี่ครับเม็ดผงพุทธคุณเห็นไหมครับ3เม็ด1 2 3 4เม็ดนะครับแล้วก็เม็ดซุ้มกออีกเห็นไหมครับ นี่ครับถือว่าเป็นพระที่มี มวลสารเด่นชัดมากก็เลยเอามาให้พี่น้องได้ชมนะพี่น้องได้ชมนะครับ นี่ครับ คือเลี่ยมทองมาก่อนนะครับแต่ว่ามาถึงจันนันทองก็ไม่เหลือแล้วเหลือแต่พระกับกรอบพลาสติกนะครับทองไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับมาถึงมือจานันก็ไม่มีทองแล้วนะครับนี่ครับ เส้นซุ้มที่เป็นลักษณะการกดซ้ำเห็นไหมครับกดซ้ำสวยงามมากพี่น้องครับสวยงามนี่ฮะ เป็นพิมพ์กดซ้ำพระสององค์อยู่ในองค์เดียวนะครับเส้นซุ้ม เป็นซ้อนเห็นไหมครับนี่ครับ เม็ดมวลสารก็โอ้โหสวยงามเหลือเกินครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ มวลสารค่อนข้างเคืองเลยเดี๋ยวอาจารย์นันจะเอาไปถ่ายกล้อง 1000x ให้ชมอีกทีนะฮะ กล้อง 1000x นะฮะ อันนี้เป็นกล้อง 10x นะครับ 10x ไม่ใช่ 1000x นะครับ 10x เราก็จะเห็นประมาณนี้ถ้า 1000x เราจะเห็นความซึ้งยิ่งกว่านี้เห็นมวลสารยิ่งกว่านี้นะครับ นี่ครับ 10x นะครับ นี่ครับ ดูเนี่ยครับโอ้โหเม็ดซุ้มกอเม็ดนี้เห็นไหมครับชัดไหมครับ ชัดแจ๋วเลยครับเม็ดซุ้มกอเม็ดผงพุทธคุณนะครับโอ้โหมากองกันอยู่นี่ครับ สุดยอดพี่น้องครับเห็นไหมครับนี่ฮะ สุดยอดจริงๆครับนี่ฮะ นี่เนื้อในหนึกนุ่มมากนะครับหนึกนุ่มมาก คือพระถ้าอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างเงี้ยจะคงสภาพมากนะครับคงสภาพเพราะว่าไม่โดนอากาศไม่โดนอะไรเนี่ย ลักษณะแป้งโรยพิมพ์ขาวๆก็ยังคงอยู่เห็นไหมครับ องค์เนี้ยถือว่ามวลสารเด่นชัดที่สุดเลยนะเด่นชัดที่สุดเพราะว่าอยู่ในกรอบพลาสติก นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เม็ดมวลสารเขื่องเลยนะครับถือว่าสุดยอดนะองค์นี้สุดยอดมากๆนะครับเราไปดูด้านหลังกันนะครับไปดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับก็จะคงเป็นวัดระฆังสีพื้นเป็นอะไรครับสีพื้นเนี่ยเป็นขาวอมเหลืองสีวัดระฆังจะเป็นอย่างนี้นะครับมีลักษณะสีขาวอมเหลือง ที่เป็นลักษณะสีน้ำตาลน้ำตาลข้างในนะครับก็จะเป็นลักษณะของน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับน้ำตาลน้ำตาลข้างในนะครับน้ำตาลน้ำตาลเป็น น้ำมันตั้งอิ๋วที่จะอยู่ ในเนื้อพระแต่จะอยู่ชั้นบนสุดนะครับ อย่างที่พูดไปเมื่อวานนะครับถ้าสีจะคล้ายๆกับลักน้ำเกี้ยงแต่ลักน้ำเกี้ยงเป็นไงครับลักน้ำเกี้ยงนั้นจะอยู่บนผิวพระนะครับจะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าน้ำมันตั้งอิ๋วจะอยู่ในเนื้อพระแต่อยู่ชั้นบนสุดนะครับ องค์นี้ก็เด่นในเรื่องของเม็ดมวลสารเห็นไหมครับเม็ดมวลสารเม็ดซุ้มกอนะครับเม็ดผงพุทธคุณนะครับเม็ดขาวนะครับแล้วก็จุดดำๆต่างๆเยอะแยะมากมายเราส่องดูพาพี่น้องส่องดูเห็นไหมครับ เด่นมากนะฮะเด่นมาก นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่คือเม็ดซุ้มกอครับโอ้โหสวยจริงๆเม็ดเครื่องเลยครับ อยู่ข้างๆเม็ดผงพุทธคุณนะครับ3เม็ดเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ซุ้มกอ2นะครับ ซุ้มกอ2เม็ดผงพุทธคุณ3แล้วก็มวลสารก็เรียกว่า มวลสารสีเทานะครับเป็นลักษณะคล้ายๆหินสีเทานะครับ จะปรากฏในพระสมเด็จนะครับ พอสมควรนะครับเจอบ่อยเหมือนกันนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นจุดดำๆเล็กๆนะครับคล้ายรูพุนปลายเข็มนะครับนี่ครับคราบอย่างนี้คือคราบน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับพี่น้องครับเป็นสาสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับคราบน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับ อันนี้จะเป็น มวลสารอินทรีย์นะครับที่พร้อมย่อยสลายไปเห็นไหมครับ นี่ครับเม็ดนี้เม็ดผงพุทธคุณ2เม็ดนี้เห็นไหมครับ เครื่องเลยเห็นไหมครับเม็ดผงพุทธคุณ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยถือว่าสวยงามพี่น้องครับสวยงาม นี่ครับเนื้อหาสวยงามมาก สวยงามจริงๆนะครับลองซูมอีกจะได้ไหมลองดูนะลองซูมอีกนะ ลองซูมอีกโอเคเลยก็โอเคอยู่ลองซูมอีกอันนี้ซูมธรรมดาด้วยกล้องมือถือของเรานี่แหละครับธรรมดานะ นี่ครับเราจะเห็นความงดงามของเนื้อด้านหลังพระสมเด็จนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้เป็นกด2ครั้งนะครับ กด2ครั้งเป็นพระ2องค์ในองค์เดียวนะครับกด2ครั้ง2ครั้ง ถ้าเป็นเหรียญก็จะเรียกปั๊มซ้ำแต่ว่าพระสมเด็จก็เรียกกดซ้ำนะฮะ นี่ครับด้านหน้า เขาเรียกว่า แป้งโรยพิมพ์ยังคงอยู่นะครับเห็นไหมขาวๆชัดเลยครับเห็นไหมครับ ข้างหน้านะครับ มีแตกลายงาปะปลายนะครับเราดูที่ว่าแตกลายงาเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ครับลักษณะการแตกลายงาเนื้อเนี่ยสวยมากนะครับองค์จริงนี่ส่องนี่โอ้โห วางไม่ลงนะพี่น้องครับวางไม่ลงเลยนะครับ นี่ครับงดงามมาก งดงามจริงๆนะครับ นี่ครับเนื้อหาเห็นฮะ อันนี้องค์แรกนะองค์แรกนะองค์แรกนะครับองค์แรกพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำนะฮะพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำต้องเอาไฟออกห่างๆนะไม่งั้นสะท้อนกรอบนะสะท้อนกรอบเราไม่ชัดนะไม่ชัดนี่ครับ ต่อไปมาดูอีกองค์หนึ่งเขาเรียกว่าพิมพ์ เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้าย สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายมีด้วยหรือมีครับพี่น้องครับเพราะว่า บล็อกนะครับเป็นเส้นด้ายแต่เนื้อเป็นวัดระฆังเพราะฉะนั้น วัดระฆังสร้างก่อนวัดบางขุนพรหมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นประจักษ์พยานว่า พระบางขุนพรหมนั้นเอาบล็อกแม่พิมพ์ไปจากวัดระฆังส่วนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับคำว่าเส้นด้ายมาจากนี้ครับนี่ครับมาจากฐานชั้นล่างเห็นไหมครับฐานชั้นล่างนะครับเปิดนะครับแล้วก็ลักษณะวงแขนเดี๋ยวเราซูมให้เห็น ลักษณะวงแขนจะเป็นลักษณะ คล้ายๆวงกลมครับคล้ายๆวงกลม แขนขวากลมนะครับแต่แขนซ้ายไหล่จะตั้งขึ้นนิดนึงเห็นไหมครับเนี่ยขวากลม ซ้ายไหล่ตั้งขึ้นนิดหนึ่งวงนะครับนี่ครับนี่นะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้าย เนื้อหานั้นวัดระฆังเลยนะครับวัดระฆังอย่างชัดเจนเลยครับ วัดระฆังอย่างชัดเจนนะครับนี่น้องครับ <coughs> ถ้าอยู่ในมือเซียนก็หลายตังค์เหมือนกันครับท่านครับ <laughs> ท่านถามมากี่ล้านนะครับ เรามาดูเนื้อหากันจะชัดนะมาดูเนื้อหากันหน่อยพี่น้องครับว่าเป็นเนื้อวัดระฆังไหม จึงนี่ครับเห็นไหมครับ ชัดๆหน่อยชัดๆหน่อยนั่นเห็นไหมครับ นี่ครับเนื้ออย่างนี้คือเนื้อวัดระฆังพี่น้องว่าจริงไหมครับนี่ครับ เนื้อวัดระฆังแน่นอนแบบนี้เห็นไหมครับถ้าเนื้อบางขุนพรหมเนี่ยหนึ่งมวลสารจะน้อยพี่น้องที่เคารพ แล้วก็เนื้อจะออกโทนขาวมวลสารจะน้อยออกโทนขาวแต่อย่างเงี้ยวัดระฆัง1,000,000%นะครับ วั <coughs> ดระฆัง1,000,000%แต่ดันเป็นพิมพ์นะครับบางขุนพรหมนะดันเป็นพิมพ์บางขุนพรหมซึ่ง มันก็เลยเป็นประจักษ์พยานว่า พระ บางขุนพรหมนั้นเอาบล็อกแม่พิมพ์จากวัดระฆังไปแน่นอนนี่ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายแขนท่านจะโค้งอย่างนี้นะครับเป็นวงอย่างนี้ ชัดไหมพี่น้องครับมือสั่นนะไม่ค่อยชัดนะฮะ มือสั่นไม่ค่อยชัดนะครับมือสั่นไม่ค่อยชัด แล้วไม่ปล่อยให้เซียนเลยครับการปล่อยพระไม่ใช่ง่ายๆนะครับพี่น้องครับการปล่อยพระบางครั้งก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่บุญบารมีไม่ใช่เรามีปั๊บเราถือไป เดี๋ยวมีคนเช่าจากเราบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่เรามองว่าใช่ เซียน10คนยังมองไม่เหมือนกันเลยครับพี่น้องที่เคารพครับเพราะฉะนั้น ดีที่สุดคือเราศึกษาหาความรู้เรามีความรู้นะครับแล้วถึงเวลานะครับพระมีเจ้าของหมดท่านก็จะไปเองพี่น้องครับ ท่านก็จะไปเองนะครับเซียนท่านก็จะเช่าบางครั้งก็จะเช่าเมื่อมีออเดอร์นะครับไม่ได้เช่าเพราะว่าอย่างของเราเนี่ยเราถ้าเป็นเชิงอนุรักษ์เราจะเก็บ นะฮะเก็บนี่ฮะเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ครับคำว่าเส้นด้ายมาจากนี้ฐานชั้นล่างนะครับปลายนะครับปลายด้านนี้จะเปิดเห็นไหมครับปลายเปิดเห็นไหมครับนี่ฮะปลายเปิดปลายอ้านะครับ นี่ฮะพี่น้องเห็นชัดๆนี่ครับนี่ฮะ เดี๋ยวซูมลงไปเดี๋ยวซูมลงมาให้พี่น้องได้เห็นนะครับ พุทธศิลป์แม่พิมพ์ก่อนนะครับนี่ครับปลายนี่นะปลายนี้จะเปิดนะปลายนี้เปิดปลายฐานนี้จะเปิดนะครับ แล้วก็วงกลมนะครับด้านหลังเรามาดูกันนะครับเนื้อเนี่ยเป็นวัดระฆังเลยเนื้อวัดระฆังชัดๆเลยไหมครับนี่ฮะ โอ้โหสวยงามนะฮะสวยงามเอาไฟเข้ามาก็ได้อย่างเงี้ยได้นะครับ เนื้อได้สวยงามไหมครับซูมให้พี่น้องเห็นเนาะนี่ครับ นี่ครับ เนื้อสวยงามนะครับนี่ครับสวยงามมากๆครับสวยงามมากๆนะครับเป็นเนื้อเบสเนื้อโทนของวัดระฆังนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห สวยจับใจนะฮะสวยงามมากพี่น้องที่รักครับ นี่ครับ เลี่ยมทองมาก่อนนะครับแต่ว่ามาถึงอาจารย์นันทองไม่มีแล้วเหลือแต่พลาสติกนะฮะเหลือแต่พลาสติก กับพระนะฮะทองไม่มีแล้วนะฮะเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับแต่ว่าเป็นเส้นด้ายวัดระฆังไม่ใช่เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับถ้าเส้นด้ายบางขุนพรหมเนี่ยเนื้อหาจะออกเป็นโทนขาวนะครับโทนขาวนะครับ นี่ครับวัดระฆังเนี่ยจะมีความหนึกนุ่มนะฮะมวลสารเยอะเห็นไหมครับ มวลสารเยอะเยอะมากๆครับผมนี่ครับสวยงามจริงๆนะครับสวยงามหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มสวยงามมากครับพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เรียนไปนะครับเรียนพี่น้องเลยนะครับว่าเป็นจิ๊กซอว์จิ๊กหนึ่งนะครับไม่ต้องจบที่อาจารย์นัน หมายความว่าความรู้นะครับไม่ต้องสิ้นสุดที่อาจารย์นันนะครับ <coughs> นะครับให้เป็นจิ๊กซอว์จิ๊กหนึ่งที่จะไปต่อยอดให้พี่น้องที่เคารพไปต่อยอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับคือความงดงามนะครับคือความสวยงามนะครับของพิมพ์เส้นด้าย นี่คือความงดงามของเนื้อวัดระฆังครับเราจะเห็นมีลักษณะนะครับการยุบการย่นการย่อยสลายของเม็ดมวลสารนะครับ นี่นะครับพิมพ์เส้นด้ายฝั่งขวาเนี่ยครับฝั่งขวาแขนขวาจะกลมอย่างนี้เลย แต่แขนซ้ายไหล่ท่านขยักขึ้นมาหน่อยนะฮะไหล่ขยักขึ้นมานิดนึงนะครับไหล่ขยักขึ้นมานิดนึงนี่ครับงดงามมากครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขานะครับส่วนเข่านะครับก็จะ วางอย่างนี้นะครับแล้วก็ฐานโดยเฉพาะฐานชั้นล่างเป็นเอกลักษณ์นะครับเห็นไหมครับฝั่งขวาจะเป็นอย่างนี้นี่ครับมีเส้น2เส้นขนานกัน นะครับนี่ครับแล้วก็ฝั่งนี้จะปลายเปิดเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือสุดยอดนะครับของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายครับผม สวยงามไหมครับพี่น้องครับสวยงามนะฮะ ส่วนตัวอาจารย์นันก็ว่าสวยงามมากนะครับสวยงามมากแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้ครอบครองนะครับผม เอาละครับพี่น้องนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามนะครับมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอบุญบารมีของพระเครื่องนะครับจงปกป้องคุ้มครองพี่น้องและครอบครัวนะครับ ให้มีแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตนะครับเจอกันใหม่นะครับใน วาระต่อไปไลฟ์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ